และนี่คือภาพบรรยากาศของขุนพล SCG Muangthong United ของเรานะครับหลังจากที่เดินทางมาถึงประเทศจีนเมืองกว่างโจวเป็นที่เรียบร้อยโดยสายการบินแอร์เอเชียสปอนเซอร์ใจดีของเราอีกหนึ่งเจ้านะครับที่เอื้อเฟื้อทำให้นักเตะของเราเดินทางจากประเทศไทยมาประเทศจีนอย่างสะดวกสบายนะครับ และเมื่อเดินทางมาถึงประเทศจีนก็เป็นเวลาประมาณตีหนึ่งของที่นี่นะฮะนักเตะของเราหลายต่อหลายคนก็เหนื่อยล้าจากการเดินทางนะครับก็เดินทางจากสนามบินมาสู่โรงแรมประมาณ1ชั่วโมงด้วยกันหลังจากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันเข้าห้องพักครับแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะฮะก็จะเริ่มกิจกรรมของการซ้อมต่างๆตามมาและนี่คือภาพบรรยากาศของการเดินทางที่ผมนำมาฝากสาวกกิเลนผยองของเราทุกคนครับ
ก็วันนี้ก็ ถือว่า โอเคในระดับหนึ่งเพราะว่าเราเดินทางดึกมาถึงดึกก็ทุกคนก็เหนื่อยล้ามาสมควร ก็ถือว่าราบรื่นได้ดีครับเอเชียก็ดูแลเราอย่างดีเหมือนเดิมทุกครั้งที่เราเดิน
ครับผมเพื่อนร่วมทีมเป็นไงบ้างดาโน่ได้ข่าวว่าเจ็บ
ก็ตอนนี้ก็มีดักโยกับ มุ้ยแต่ว่ามุ้ยก็จะตามมาพรุ่งนี้เพราะว่ายังติดภารกิจอยู่ส่วนดักโยเองก็
อืม
เจ็บหนักอยู่เหมือนกันก็หวังว่าเขาจะหายทันในเกมก็
อืม
เขาจะหวังว่าเขาจะกลับมาช่วยทีม
ครับมาเยือนกว่างโจวที่นี่คือทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศจีนนะปัจจุบันนี้มีหวั่นๆเขาไหม
ก็เราก็ทีมยิ่งใหญ่ในเมืองไทยอยู่แล้วครับเราก็ไม่ได้หวั่นอะไรเรามาเพื่อจะเก็บแต้มอยู่แล้วเราก็หวังว่าเราจะโชว์ฟอร์มในวันนั้นได้ดีแล้วก็ทุกๆคนจะโชว์ฟอร์ม
อืม ครับ
จะคืนฟอร์มเก่งกลับมาแล้วก็คว้าแต้มออกจากเมืองจีนนี้ได้เราก็ที่หนึ่งของประเทศไทยเขาก็ที่หนึ่งของจีนก็ ฟุตบอลอะไรก็ไม่แน่นอน
ก็ความพร้อมตอนนี้ก็อย่างที่ทราบกันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ มุ้ยธีรศิลป์นางดาจะบินตามมานะครับ
อืม
พร้อมกับดักโนนะครับก็ดักโนก็มีเอฟเฟกต์จากเรื่องยานิดหน่อยที่ทานเข้าไปไม่ได้หมายความว่าจะมาเล่นไม่ได้
ครับ
หรือว่ามีการบาดเจ็บรุนแรงอะไร แต่เท่าที่สอบถามทางคุณหมอพรเทพก็คือมีเอฟเฟกต์จากยาหน่อยคือกินไปแล้วมีอาการอาเจียน ก็เลยคิดว่ายังไม่พร้อมที่จะเดินทางมาเลยเดินทางมาพร้อมมุ้ยและให้มีเพื่อนมุ้ยในการเดินทางมาพรุ่งนี้ด้วย
อืม
และที่เหลือก็จะมีพิชิตพงศ์ที่เจ็บจากแมตช์ชลบุรีมาก็เลยอาการบาดเจ็บเล็กน้อย แล้วก็อาการบาดเจ็บของมาริโอเมื่อวานนี้ก็โอเค แต่ก็ไม่น่าห่วงอะไรครับ
ครับผมเรื่องของความฟิตนะครับเป็นยังไงบ้างครับเพราะว่าเพิ่งลงทำการแข่งขันแล้วก็มีเวลาพักฟื้นน้อยมาก
ก็เท่าที่ดูตอนนี้นักเตะก็สดชื่นทุกคนนะครับ ก็ยังไม่มีอาการเหนื่อยล้าอะไรให้เห็น
อืม
อาจจะมีวันนี้บ้างมีเหนื่อยล้าบ้างจากการเดินทางพรุ่งนี้ครับหลังจาก stretching เสร็จแล้วเนี่ยโค้ชคงมองเห็นว่า จะเป็นยังไงกับตัวผู้เล่นอีกครั้งหนึ่งแต่ณปัจจุบันนี้เท่าที่ลงมาทุกคนก็สดชื่นแจ่มใสดีครับพร้อมครับเพราะบรรยากาศสภาพอากาศแล้วก็ดูก็ไม่ต่างจากบ้านเราเท่าไหร่แถมจะเย็นสบายด้วยครับ
ครับผมมาเป้าหมายแรกในครั้งนี้คือยังไงฮะ
มีแต้มกลับไปครับ มีแต้มกลับไป